ครบรอบ 25 ปี Atelier ซาวบรูคซีรีส์ ปี 1997 Atelier มาเรีย ปี 1998 Atelier เอเลีย ปี 2001 Atelier ลิเลีย แกมนาซีรีส์ ปี 2002 Atelier จูเดีย ปี 2003 Atelier วิลัส ไอริสซีรีส์ ปี 2004 Eternal Mana ปี 2005 Eternal Mana 2 ปี 2006 แกนแฟนตาซึม มานาคีเมียซีรีส์ ปี 2007 มานาคีเมีย ปี 2008 มานาคีเมีย 2 อาร์ตแลนด์ซีรีส์ ปี 2009 Atelier โลโลนา ปี 2010 Atelier โทโทริ ปี 2011 Atelier เมรุรุ ปี 2019 Atelier ลูลูอา ดรักซีรีส์ ปี 2012 Atelier อาชา ปี 2013 Atelier แอชชาแอนโลกี้ ปี 2014 Atelier ซาเลีย แมสซิเลียซีรีส์ ปี 2015 Atelier โซฟี ปี 2016 Atelier ฟิลิส ปี 2017 Atelier ลีเดียแอนซูเอล Secret Series ปี 2019 Atelier Ryza ปี 2020 Atelier Ryza 2 ปี 2022 Atelier Sophie 2 นี่คือการเดินทางตลอด 25 ปี ของ Atelier สาวน้อยนักปรุงยาของทุกคน และในที่สุด